โอเค มา สวัสดียินดีต้อนรับสู่ToY Gamer เรียนได้รับชม FIFA Online สามเกมรับชม กับการ live stream ครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บ Fuck you ทำไมจะนะครับขออนุญาตครับไหนวะเนี่ยคืออันนี้โอ้เห็นโคตรช้ากูจะ live stream ได้ไงวะเนี่ยไหนวะเพมีจอยโว้ยกูลืมไปเราจะมาโดนตบกันใน ranking นะฮะวันนี้ มาเรามาโดนตบกันดีกว่าเย็ดไม่เข้าควายแป๊บแป๊บนี่ไง แป๊บแป๊บลิงก์แป๊บ ลิงก์แป๊บ Ctrl C Ctrl V แล้วเป็นเอ้ยเอ้ยเอ้ยปิด U เรียก Y O U T U T U B E Gaming แปลลิงก์ Gaming แป๊บ โอเคเรียบร้อย อืม เจ็บคอสัตว์ โพสอย่างโพสดิ ฟรีแล้วลองรีนะ ปีแล้วใช่ไหมวะ นี่คือ รอแป๊บ ฟักยูกูว่าแล้วกูมาในนามเพจ กูจะพูดได้ไงครับ นี่ทำไมนามของเฟสส่วนตัวโอ้ยจอยเลยจอยเลย โอ้ย fuck you fuck you fuck you ในสตรีม โอ้ยเหี้ยกูหาแล้วจอยเลย มาโอเคเล่นแรงเออ ในภาพตัวอย่างนี่ไงก็สวย โอเคมาเล่นเกมกันดีกว่า อ๋อรู้แล้วลืมอะไร ลืมออกสกายแมนมันดึงเน็ตนะขอโทษขอออกแป๊บ อะไรที่ดึงเน็ตกลัวให้หมดจบการทำงานจบ ก็ กรีน่าพลัชโอเคมา โงเบโกวิชมึงได้เป็นตัวจริงนะมึงทำ ใช่นี่คือเบโกวิชใช่ไหม ใช่ไหม นี่ใครดูครูอยู่วะคงไม่มีครูดูคุณดูครูหรอก โยกโยกพยายามชมใจปั๊บ ยิงเหยียดมา โอ้ยลืมปิดเสียงเสียงสะท้อนนี่รู้เลย ชอชอ มา มาครับ <coughs> จังหวะนี้มาครับเดี๋ยวกลัวคอตาลากไปลากไปยิง อามิสเดี๋ยว ขอทำอะไรนิดนึงหน่อยก่อนนะ เป็นเงาสะท้อนบนพื้น รั้วได้งดงาม Fuck you คือบอกอยู่ได้เลยครับ เปิดแพ็กกันดีกว่าฮะ เปิดแพ็กกันก่อน เปิดแพ็กเปิดแพ็ก นี่ครับแพ็กฟรีอะไรมากโอเคไปกดต่อแม่ง Fuck you จอห์นเทอร์รี่ปีสองพันสิบ เปิดแป๊บดูก่อน สองพันสิบ นั่นเป็น จอห์นเทอร์รี่ เป็นหนึ่งเงาสะท้อนบนพื้น เงียบเงียบว่ะเปิดเพลงดีกว่า จอห์นเทอร์รี่ปีสองพันสิบโอ้ยังเก่าปีสองพันสิบสี่อีก สองพันเก้าที่เราใช้เออถ้าถ้าปีสองพันสี่ใช้เป็นปีสองพันเฮ้ยทำไมความสูงมันต่ำจังปีสองพันเจ็ด อ๋อปีสองพันเจ็ดไง ปีสองพันสี่ อ๋ออ๋ออ๋อ เราต้องเปิดเพลงแนวนี้ซา S U N Design เกินต้องเบาเสียงพวกรู้มันดังเกิน ดังกว่าเสียงกูอีก โอเค ไปลุย ranking กันดีกว่า เดี๋ยวแป๊บก่อนจะลุย ranking นั่นไง เราจะมาตีบอกกันนะ บอกสอง fuck you หมดเร็วเร็ว ที่บอกจอห์นเทอรี่กลับมาเป็นแล้ว ได้ไม่แค่สองตัวเนี่ย ว่าแตก ไม่มีอะไรสูตรหนึ่งบวกหนึ่งไม่ต้องติดดีฟีฟ่าไม่ติดข้างแน่ ต้องขึ้นบวกให้ได้ ต้องไปหาอีก ไม่ ไหนจอห์นเทอรี่ มีแต่บวกสามอ่ะ เฟนเดอร์ตอเลสบวกสอง ตอเลส สตาร์เท่าไหร่เจ็ดสิบสามถ้าเลเวลยี่สิบ เก้าสิบสองถ้าเป็นบวกห้า โง่สองพันสิบเอ็ดเก่งว่ะ โอเคไปเล่นแรงกิ้งกันดีกว่า ไม่เอาหัวมือกับพวกกากก่อนอะไร จะพูดอย่างรวดเร็วดิ ควายกูจับเร็วแบบโคตรควาย ไม่มีคนดูกูไม่ดูมันก็อย่าดูดิครับ ปับปะปับปับปะปับปับ Back to you want it ไปไปเร็วมึงเจอยัง โอ้ยไงเจอแล้ว Fuck you off แป๊บมึงอย่ารีบดิ ตัวกูตัว มัน กาหมอกแล้วดูกาเป็น เอาเป็นตรงนี้เอาเป็นเอาเป็น วิเกมี่ โอเคกด ครับ Back to you want พูดวิวแล้วพูดวิวสามสองชิบหายแล้วกู โอ้ยตุกกระตุกโอ้ย fuck you ปิดเพลงเลย ปิดเพลงเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุก fuck you อะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ววิ่งวิ่งวิ่งไว้มาสุดเฮ้ย เหี้ยบ้านมึงเน็ตแรงแรงเฮ้ย fuck you อะ ตลอดตลอด ตลอด เราต้องมาสกัดเอ้ยเฮียลุยเอ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วเริ่มเฮียแล้ว bus station ด่วน เปิดสถานีแล้วโอ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว fuck you อะ ไหนมึงอะครับเสียบสกัดลื่นโอ้ fuck you อะ อู้เฮียแล้วเฮียแล้วโอ้โหเกือบเกือบแล้วกูเกือบแล้ว เดี๋ยวกูขอต้า รับสักเฮ้ยใครเขาโทรสกายตอนนี้วะ แป๊บแป๊บ
เอ็นมามา พี่พี่มอสไม่เข้ามา
ยังเข้า
อยู่
เด้ โอ้ my god ออกเกมละเปลี่ยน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 
เอ้า
เล่นไม่เป็น เอออยู่อยู่อยู่ในนั้นไว้เดี๋ยวผมกด
ใส่หูฟังแป๊บ
follow ไปแล้วกัน
fuck you ไหม
อ่ะเจอเกมไหมว่ามา
เอาก็เก็บโอ้โหผมอุตส่าห์เข้าเกมเดิม อ่ะพี่พี่คราวนี้ตาพี่เลือกละ
ฮะ
ผมเลือกมาเยอะละตาพี่เลือกเกมละ
เขาเล่นเกมอะไรกันวะ
ไม่รู้ดิพี่ไม่รู้เล่นอะไร
ใคร ปืนใหญ่เลยวะ เนโกป้าล่ะ เอาค้างค้างฮัลโหล
ไม่รู้ดิ
ไอคนที่เข้ามาอีกคนหนึ่งอ่ะ
ฮัลโหล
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 เออ
เอ้ยแต่
ฮะ
เอ้ยแต่เสียงเสียงใครวะ
ฮะเสียงใครวะ
เสียงใครวะ
เสียงคนดิ
เอ้ย เอ้ยพี่โต้ย ลองหัดฟังเสียงตัวเองใหม่ด้วย
ฮัลโหล
เออเสียงก็โคตรเลยอ่ะ
บ้า
เฮ้ยพี่มอสพี่มอสได้เสียงเปลี่ยนนะพี่โต้ยอ่ะ
อืม
เสียงเปลี่ยนใหม่
เสียงมันคล้ายๆกันเลยพวกแบบพวกเกี่ยวกับคนอะเสียงคล้ายกันทุกคนอะ
อืม พี่โต้ย
fuck you แหละ เกือบ
พี่โต้ย
อ่าฮะ
อื้อหือซื้อใหม่ๆนี่หว่า
อยู่แล้วระดับนี้แล้ว
<laughs> เสียงแม่งหาเสียงมันโคตรหล่อเลยเว้ย
งอ คนมันหล่ออยู่แล้วไง โอ้ยบ้า
สำลักน้ำ หมอเร็วๆหาเกม
เขาเล่นเกมอะไรเขาวะ
ไม่ได้เล่นดูเมะ
โอ้ยเฮีย เฮียแล้วเฮียแล้ว
พี่เต้ย แม่งโคตรเหมือนสองจอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู
เฮียแล้วเอ้ยปิโล ห่วย